เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
นายกรัฐมนตรีประชุมด่วนกระทรวงพลังงานและกระทรวงพาณิชย์เตรียมพร้อมมาตรการลดผลกระทบประชาชนตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร ก๊าซหุงต้มอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด บาทต่อถัง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเรียกประชุมเพื่อบริหารสถานการณ์ด้านราคาพลังงานที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายทำให้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวซึ่งปัญหาด้านราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลกระทบในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยทั้งนี้ได้มอบหมายให้นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยนายกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานอธิบดีกรมการค้าภายในและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมแผนรองรับและบริหารจัดการแบบบูรณาการซึ่งกระทรวงพลังงานยังคงติดตามสถานการณ์ด้านพลังงานมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่แล้วยังคงนโยบายเพื่อลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับประชาชนได้แก่การตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน สามสิบ บาท โดยใช้กลไกเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อไม่ให้ภาคธุรกิจและภาคขนส่งได้รับผลกระทบซึ่งจะส่งผลต่อราคาสินค้าและบริการและหากราคาน้ำมันยังคงสูงขึ้นก็ได้เตรียมความพร้อมในการเสริมสภาพคล่องเพื่อรองรับสถานการณ์นอกจากนี้ในส่วนของราคาก๊าซหุงต้มยังคงตรึงราคาไว้ที่ สามร้อยสิบแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัมเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งครัวเรือนและร้านอาหารไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังได้สั่งการให้กระทรวงพลังงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าให้มีต้นทุนที่ต่ำที่สุดเพื่อให้สามารถลดภาระค่า เอฟ ที ให้ได้มากที่สุดค่ะและในส่วนของน้ำมันปาล์มได้มีการสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์บริหารเรื่องน้ำมันปาล์มสำหรับบริโภคให้มีราคาที่เหมาะสมเนื่องจากน้ำมันปาล์มเป็นต้นทุนในการประกอบอาหารส่งผลกระทบกับประชาชนโดยตรงรวมทั้งยังได้สั่งการให้บริหารจัดการในส่วนของน้ำมันปาล์มที่นำมาผลิตไบโอดีเซลให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่ให้ส่งผลกระทบกับทั้งเกษตรกรและภาคขนส่งค่ะนอกจากนี้ได้มอบหมายให้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเตรียมความพร้อมในการจัดหาพื้นที่ในสถานีบริการน้ำมันเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าชุมชนร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ในการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาประหยัดค่ะ ต่อกันที่อนุทินมั่นใจเดือนกุมภาพันธ์นี้รับนักท่องเที่ยว Test and Go ได้ลุยฉีดเข็มสามประชาชนขณะอุ่นใจนายกรัฐมนตรียังไม่ปรับครม.ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชวิถีที่ให้บริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก่อนเปิดเผยว่าสถานที่มีความพร้อมมากค่ะส่วนการปรับลดระดับการแจ้งเตือนสถานการณ์โควิดจากระดับ สี่ มาเป็นระดับ สาม นั้นเป็นการแจ้งเพื่อให้ทราบความเข้มข้นของสถานการณ์ของกระทรวงเท่านั้นพร้อมยอมรับว่าการเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบ Test and Go ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มั่นใจว่าสามารถคัดกรองได้จำนวนมากหากหลุดเข้ามาก้อนน้อยสามารถที่จะดูแลได้ค่ะ นายอนุทินกล่าวด้วยว่าขณะนี้กรุงเทพมหานครฉีดวัคซีนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจึงถือว่ามีความปลอดภัยและกำลังเร่งฉีดเข็มสามส่วนการผ่อนคลายให้ดื่มกินได้ถึงห้าทุ่มนั้นก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิมมากยอมรับว่าการผ่อนคลายต่างๆเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าแม้มีความเสี่ยงแต่รัฐบาลก็ต้องยอมรับสถานการณ์อย่างไรก็ตามหากเกิดการระบาดมากขึ้นก็สามารถปรับเปลี่ยนมาตรการได้ทันทีและเตรียมเสนอพิจารณาลดวันกักตัวจากสิบวันเป็นเจ็ดวันด้วย นอกจากนี้นะคะนายอนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยตอบคำถามผู้สื่อข่าวอย่างอารมณ์ดีถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคและสสอีกยี่สิบเอ็ดคนพ้นจากพรรคส่วน ยี่สิบเอ็ด อดีตสสของพรรคพลังประชารัฐมีเทียบเคียงจะขอย้ายมาสังกัดภูมิใจไทยบ้างหรือไม่นั้นตนเองยังไม่รู้และมองว่าเป็นเรื่องของพรรคใครพรรคมันขอแค่อย่าออกจากพรรคภูมิใจไทยก็พอซึ่งขณะนี้สมาชิกพรรคก็สามัคคีกันดีโดยพรรคภูมิใจไทยไม่ดึงใครแต่ใครอย่ามาดึงเราก็พอส่วนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมาระบุชัดว่ายังไม่มีการคิดปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงนี้นั้นนายอนุทินกล่าวว่าหากเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับเซฟตำแหน่งของตนเองและเชื่อว่าคงไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุขในเวลานี้ถ้ามีคงปวดหัวค่ะ ปิดท้ายที่ศูนย์ฉีดวัคซีนบางซื่อประกาศรับไฟเซอร์เข็มสามสำหรับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีที่ได้ซิโนฟาร์มแล้วสองเข็ม Walk in ได้ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นไป ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงกรณีการเปิดฉีดวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้นเข็มที่สามไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีโดยมีใจความว่าศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นเข็มที่สามตามความสมัครใจชนิดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด ปีที่เคยได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มจากทุกศูนย์ฉีดอื่นๆครบแล้วสองเข็มโดยรับเข็มที่สองมาแล้วอย่างน้อย สามสิบ วันและไม่เคยได้รับเข็มที่สามมาก่อนทั้งคนไทยต่างชาติต่างด้าวสามารถขอรับบริการลงทะเบียนณจุดฉีดแบบ Walk-in ที่เก้าอี้สีแดงประตูหนึ่งหรือสองหรือสามนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปทุกวันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะโดยผู้ปกครองผู้แทนโดยชอบธรรมนะคะมาพร้อมกับเด็กและต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองเป็นลายลักษณ์อักษรในวันที่ฉีดยาด้วย จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น